พี่น้องอีสานเฮากิน มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดลูกตาลลอยแก้วค่ะ เฮาสินำใบเตยมาพร้อมเด้อค่ะ มาต้มใส่เชื่อมกับน้ำตาลค่ะ มันจะได้มีกลิ่นหอมๆ ค่ะ ลูกตาลเฮาก็ซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาขนาดนี้พอค่ะ บัดนี้ก็ไปต้มน้ำค่ะ บัดนี้พี่น้อง ต้มน้ำ นี่เฮาสิมาต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำไว้ค่ะ เอาขนาดพอกับลูกตาลเฮาค่ะ ใส่เตยลงค่ะ มันสิมีกลิ่นหอมค่ะ ปล่อยให้น้ำเดือดค่ะ ต้มใบเตยไว้ ปิดฝาไว้จักบาดก่อนค่ะ ให้เตยมันออกกลิ่นค่ะ จากเตยเดือดแล้วค่ะ มีกลิ่นหอมใบเตยออกมาแล้วค่ะ เฮาสิมาใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาล เฮาสิเอาเป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำตาลทรายขาว มันจะเป็นมีสีขาวๆ ค่ะ มักหวานหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะ มักหวานน้อยก็ใส่น้อย ตามชอบค่ะ คนเข้ากันค่ะ ต้มไว้อีกสักพักค่ะ ต้มไว้อีกสักพัก ให้มันมีกลิ่นหอมๆ ค่ะ มันสิมีกลิ่นหอมของใบเตยพี่น้อง น้ำตาลก็ละลายแล้วค่ะ เตยก็หอมแล้วพี่น้อง ใส่เกลือลงไปจักหน่อยค่ะ คนให้เข้ากัน ปล่อยทิ้งไว้ เดือดอีกจักหน่อยแล้วก็เอาลูกตาลลงค่ะบัดนี้ หอมได้ที่แล้วพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เอาลูกตาลที่เฮาซอยไว้มาลงเลยค่ะ ลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รอเดือดค่ะบัดนี้ รอเดือด มีกลิ่นหอมของใบเตยพร้อมค่ะ กลิ่นหอมของใบเตย รอเดือดให้ลูกตาลสุกจักหน่อย มันจะได้นิ่มๆ ค่ะ คนให้เข้ากันกับน้ำเชื่อมค่ะ หอมปานหยังพี่น้อง หอมกลิ่นใบเตย กลิ่นใบเตยออกมาแล้วค่ะ ทิ้งไว้จักหน่อยให้มันเดือดแหน่จักหน่อยค่ะ นี่เฮาสิมาเปิดฝาหม้อ เดือดแล้วค่ะ ทิ้งไว้โดนประมาณละ เดือดแล้วพี่น้อง เดือดละ ลูกตาลกำลังสิสุกค่ะ ให้ลูกตาลสุกมันจะได้บ่ยึงพี่น้อง ผู้ใดมักกินดิบ ผู้ใดบ่มักต้มก็เฮ็ดของหวานได้เลยค่ะ ลูกตาลสุกละ เฮาก็สิปิดแก๊สค่ะ ลูกตาลสุกแล้ว ปิดแก๊สไว้บัดค่ะ ทิ้งไว้ให้มันเย็น ทิ้งไว้ให้เย็น ปิดแก๊ส ทิ้งไว้ให้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ตัก ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ เราจะตักใส่ถ้วยไปแช่เย็นไว้ค่ะ แช่เย็นไว้ แช่เย็นไว้ให้มันเย็นๆ มันก็จะแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ลูกตาลลอยแก้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ผู้ใดมักเป็นของหวานก็ใส่กะทิได้เลยค่ะ อันนี้เราบ่มักใส่กะทิค่ะ เฮ็ดเป็นลูกตาลลอยแก้ว ไปใส่ช่องเย็นไว้ค่ะ ผู้ใดสิชอบแบบใส่น้ำแข็งก็ใส่ได้เลยค่ะ กินรับประทานได้ทันทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ